สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับวันนี้เป็นสาเหตุหลักๆเลยว่าทำไมคุณถึงไม่ได้ถูกเลือกให้เป็นระดับผู้จัดการหรือแต่งตั้งให้เป็นผู้บริหารนะครับ โดยเฉพาะ top sales ฟังดีๆนะ ถ้าเกิดอยู่องค์กรแล้วอย่างปลายปีเนี่ยมันจะต้องมีการโปรโมทประเมิน KPI นะ หลายท่านคงจะได้ข่าวดีนะครับได้เลื่อนตำแหน่งนะครับแต่อีกหลายท่านอาจจะเกิดความสงสัยว่าแล้วทำไมไม่ใช่กูวะ นะก็มาฟังกันนะว่าทำไม top sales อย่างคุณถึงไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตสักทีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการทำงานที่คุณเนี่ยแสดงให้เห็นถึงการเอาแต่ตัวเองมากเกินไป อันนี้ฟังไม่ผิดนะครับจริงอยู่ที่งานเซลล์อ่ะมันเป็นงานที่ต้องรับผิดชอบตัวเลขตัวเองแต่คุณจำเป็นต้องแสดงความเสียสละนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในทักษะผู้นำนะ ถ้าถามว่าผู้นำมันไม่ใช่ว่าคุณต้องไปออกไปตีรันฟันแทงอย่างเดียวใช่ปะ เหมือนนักเลงเนี่ยไม่ใช่แต่มันคือคุณต้องเสียสละเพื่อลูกน้องด้วยแม้กระทั่งหัวหน้าจิโกเนี่ยเขาก็ต้องเสียสละใช่ไหมเวลาลูกน้องมีปัญหาเนี่ยเขาก็ต้องออกไปช่วยนะครับเหมือนกันคุณต้องฝึกใช้ทักษะนี้นะครับในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานก็คือว่าถ้าคุณไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความเอื้อเฟื้ออย่างเงี้ยการช่วยเหลือยิ่งสังคมไทยอ่ะมันควรที่จะเป็นมิตรนะครับจะบอกว่าจุดตายของพวก top sales sales เนี่ยก็คือกูมาคนเดียวข้าเก่งข้าแน่อีโก้มันบังตานะครับก็เลยไม่ได้สนใจแล้วก็พร้อมที่จะปะทะกับทุกแผนกเลยอันนี้อันตรายมากนะครับโดยเฉพาะเซลล์นะลองนึกดีๆคุณปะทะกับแผนกอะไรบ้างอย่างแผนก บัญชีอย่างเงี้ยหรือว่าแผนกติดตั้งส่งมอบแผนกที่ต้องรับไม้ต่อเนี่ย บางทีคุณไปแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรบางอย่างเนี่ย คุณก็ไม่ได้รับการ support นะครับอันนี้ถ้าเจ้านายเขาชอบในตัวเซลล์คุณเนี่ยก็ดีไปนะแต่ถ้าเจ้านายหลายๆคนเนี่ย โดยเฉพาะเจ้านายที่ไม่ได้มาจากขาเซลล์ซะทีเดียวหรือว่าเจ้าของบริษัทที่เขารู้ว่าคนที่มีทักษะการจัดการควรจะมีการสื่อสารควรจะมีการลดความขัดแย้งที่ดีอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะครับที่ทำให้ top sales เป็นไม่ได้สักทีครับคุณจำเป็นที่จะต้องพัฒนาทักษะตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ดูข้อผิดพลาดของตัวเองมากๆนะครับถ้าเกิดมันมีปัญหาความ toxic เนี่ยจะบอกว่าบางทีคุณไม่รู้ตัวหรอกมันเริ่มมาจากคุณนี่แหละนะครับมันเก่งก็จริงอ่ะแต่ว่าคุณอาจจะออกหน้าออกตาเพราะว่าคุณได้ค่าคอมเยอะใช่ป่ะมันก็ทำให้คุณแบบ อาจจะถึงขั้นใช้คำว่ากร่างอย่างเงี้ยหรือจะให้ความร่วมมือกับแผนกไหนคุณก็ไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับตัวเนี้ยผมก็จะไม่ค่อยเห็นด้วยเลยนะครับเป็นจุดตายอันดับหนึ่งที่ทำให้คุณไม่ได้เป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับอย่างที่2นะก็คือคุณไม่ได้แสดงให้เห็นถึงทักษะในการจัดการนะครับทักษะการจัดการหมายความว่าไง คืองานขายเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่า ปิดการขายแล้วก็ที่เหลือก็ช่างมันนะครับมันจะต้องจัดการในเรื่องของลองคิดดูนะถ้าคุณเป็นเจ้าของเนี่ยขายได้ก็จริงคุณต้องจัดการเรื่องอะไรเอกสารอย่างเงี้ยเอกสารสัญญาต่างๆ contract หรือการลงข้อมูลใน sales report อย่างเงี้ยการที่คุณต้องเข้าใจก่อนทำไมผู้จัดการเราอะนายเราอะชอบจังเลยบังคับให้เราต้องทำ CRM ต้องกรอก sales report เพราะว่าเขาก็ต้องการข้อมูลเหมือนกันนะครับยิ่งบริษัทมหาชนเนี่ยเขาต้องการในเรื่องของส่วนของ pipeline อย่างเงี้ยหรือว่า forecast การรับรู้รายได้อาจจะเป็นรายเดือนต่อเดือนทุกๆสิ้นเดือนอย่างเงี้ยหรือว่า quarter ไตรมาสหรือแม้กระทั่งหลักปีนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้แผนกอื่นใช่ไหมการมีส่วนร่วมกับแผนกอื่นเนี่ยวางแผนกลยุทธ์การขายแล้วก็การจัดการสินค้าเรื่อง solution การติดตั้งหรือทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งผมบอกเลยว่านักขายส่วนใหญ่จนถึงวันนี้บางคนก็เพิ่งมารู้สึกตัวนะ ว่าเฮ้ยเมื่อก่อนกูไม่เคยสนใจเลย Data พวกเนี้ย วันเนี้ยพอมาตรัสรู้เนี่ยปรากฏว่าคนที่ขายเก่งพอๆกับคุณเนี่ยแล้วเข้าใจเรื่องกระบวนการเรื่องของการ ลงข้อมูลเรื่องของทักษะการจัดการผมจะมองว่าเรื่องข้อมูลเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับผู้บริหารจำเป็นจะต้องรู้ตัวเลขนะครับรู้ pipeline รวมๆแล้วก็ประเมินสถานการณ์พร้อมกับคิดกลยุทธ์ได้อย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณไม่ได้ใส่ใจเรื่องแบบนี้เลยอ่ะอย่าว่าแต่แผนการขายเลยคุณจะไปคิดกลยุทธ์อะไรได้ใช่ไหมครับเพราะว่าคุณไม่สามารถประเมินสถานการณ์ได้ คุณลองไปดูดิแบบทีมบอลเนี่ยวันนี้ยังต้องมีตัวเลขสถิติเลยเห็นไหมดูว่ามันสำคัญขนาดไหนเช่นดูว่านักบอลเราอะวิ่งไปทางไหนบ่อย ไปทางไหนไม่บ่อยยิงประตูหรือว่าจุดอ่อนการส่งเปอร์เซ็นต์การสำเร็จการเข้าปะทะอะไรเงี้ยจะเห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ลงมือเลยในเรื่องของทักษะการจัดการเกี่ยวกับข้อมูลนะ ชาตินี้ไม่มีทางได้เป็นครับชาตินี้ก็เป็นได้แค่แบบเซลล์แบบหมาล่าเนื้อนะครับอย่างที่3เนี่ยคือคุณไม่เปิดรับเองมันเป็นเรื่อง mindset ใช่ไหมคือคุณเนี่ยไม่พร้อมหรือว่าคุณไม่สนใจไม่ใส่ใจคุณมองว่างานขายอ่ะมันเป็นงานที่เป็นภาระอย่างเงี้ยงานขายเป็นงานที่ ต้องมางานผู้จัดการขายอ่ะเป็นงานที่ต้องมายุ่งกับคนอื่นต้องแบบไปดูแลลูกน้องกูทำงานของตัวเองกูก็เหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้ว คือไอ้ mindset แบบเนี้ยมันก็ fix แล้วอะ fix mindset ก็คือคุณไม่เห็นข้อดีของการเป็นนายคนเรื่องของอำนาจอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นคุณต้องเข้าใจเรื่องของการใช้อำนาจที่ดีก่อนคือไอ้มุมดีๆของการมี power มันดีนะครับ มันหาข้อเสียมันมีไหมมันก็อาจจะเป็นคุณต้องใช้สมองหรือคุณต้องใช้ทักษะในการจัดการมากขึ้น ถูกป่ะแต่ถ้าคุณเปิดใจให้มันเนี่ยมันคือการบริหารคนแล้วก็ทำให้ตัวคุณน่ะทำงานง่ายขึ้นนะครับการใช้คนอย่างมีประสิทธิภาพนึกถึงลองคิดดิถ้าใครชอบดูแบบกีฬานะดูบอลน่ะเฮ้ยการเป็นผู้จัดการทีมอ่ะมันก็ไม่แย่ถูกไหมมันคือการจัดการนักเตะหลายๆคนอย่างเงี้ยให้สามารถกลมกล่อมเล่นร่วมกันได้เพราะงั้นถ้าใครเนี่ยมีพื้นฐานของการแบบอย่างการเป็นนักดนตรีอย่างเงี้ยการที่ต้องควบคุมวงใช่ปะหรือว่าการเป็นหัวหน้าเนี่ย คุณก็จะ รู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วก็คนสำเร็จ บุคคลที่ประสบความสำเร็จแทบทุกคนนะครับเป็นนายคนอื่นหมดอ่ะคุณก็ต้องเปิดรับดิดูเจ้าของบริษัทคุณดิคุณควรจะเอาเขาเป็นไอดอลไหมอ่ะคุณควรจะเดินไปถามเขาไหมว่านายครับทำยังไงถึงจะคุมคนได้เป็น10เป็นร้อยเป็นพันแบบนายอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นทักษะที่ถ้าเราได้รู้เราได้เข้าใจด้วยตัวเองแล้วเราฝึกเนี่ยเราก็ต้องเก่งขึ้นเปล่าวะเงินเดือนกูก็ต้องเพิ่มป่ะฐานเงินเดือนหรือตำแหน่งหรือว่าการก้าวสู่การเป็นผู้บริหารน่ะมันก็ต้องโอเพนดิเพราะงั้นเห็นไหมคือแค่เปิดใจอ่ะแค่คิดบวกกับเรื่องโอกาสตรงเนี้ยหลายคนเนี่ยพลาดโอกาสตรงนี้ไปนะครับก็คือ มีคนยื่นข้อเสนอมาให้อ่ะคุณก็เอ้ยไม่เอาหรอกเดี๋ยวผมทำงานตัวเองดีกว่าแบบโอ้ยปวดหัวคุณลองไปถามเซลล์เพื่อนคุณดิที่เป็น top sales อ่ะแม่งมันก็ตอบแบบเนี้ย ไอคนที่แบบโอ้ยมองในแง่ดีอ่ะแม่งส่วนน้อยคุณอยากเป็นส่วนน้อยหรือส่วนใหญ่อ่ะประเทศนี้คนรวยมันเป็นส่วนน้อยหรือส่วนใหญ่อ่ะคุณก็คิดตามนี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเปิดใจนะครับโอกาสมาต้องคว้าไว้ให้ได้นะครับอย่างที่4ครับคือไม่เคยเปิดรับการพัฒนาทักษะการเป็นผู้บริหารหรือเป็นผู้นำเลยนะครับผมจะบอกว่าเป็นผู้นำเนี่ยไออันแรกสุดเลยนะมันคือเรื่องของความเป็นผู้นำก็คือการเสียสละนี่แหละมันจำเป็นต้องทำงานหนักกว่านะครับจำเป็นต้องทุ่มเทมากกว่าที่สำคัญเนี่ยมันต้องใส่ใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือเอาง่ายๆสุดคือเพื่อนร่วมงานด้วยกันน่ะให้เขาเก่งขึ้นโดยเฉพาะคนที่เขากำลังตกเหวกำลัง แบบปีนไม่ถึงเนี่ยคุณต้องเป็นฝ่ายดึงเขาขึ้นมาเห็นไหมคุณเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีได้ไหมเนี่ยคุณง่ายสุดคือคุณช่วยเพื่อนคุณดินะครับคุณต้องดึงเขาโดยเฉพาะการเป็น top sales ของคุณอ่ะไม่ใช่เอาแต่กัก กักไปมึงรวยคนเดียวถามว่ามึงก็รวยในกะลาหามึงอาจจะได้ค่าคอมเป็นหมื่นเป็นแสนนะเยอะกว่าชาวบ้านแต่มันก็คือกะลาใบหนึ่งอ่ะไอ้คนรวยคนอื่นมันได้เป็นล้านอ่ะมันได้เป็น10ล้าน100ล้านอ่ะคืออย่าแบบเอาแต่จุดที่ตัวเอง comfort ที่ตัวเองคิดว่ากูเจ๋งละจริงๆมันมีคนเจ๋งกว่าคุณเยอะดังนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยที่ต้องกักความสามารถพวกนี้อย่างผมเนี่ยคือมานั่งพูดไปวันๆคุณมานั่งฟังบทความเนี่ย พูดอะไรทุกวันวะบางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหใจคอผมจะปล่อยหมดเลยเอ้าปล่อยหมดดิเพราะว่าอะไร มันไม่ได้เสียตังค์เนี่ยคุณมานั่งฟังใช่ปะก็ผมอยากจะช่วย ดังนั้นเนี่ยใครมาเป็นลูกน้องผมโดยแบบสามัญเลยเนี่ยผมก็ช่วยอยู่แล้วนะครับทุ่มเทกูสอนหมดอะหมดเปลือกเลยต่อหน้ารับหลังอะไรคือออกงานออกตลาดอะไรจัดให้หมดนะครับลูกค้าเป็นงี้เป็นงี้เพราะอะไรเพราะอยากให้เขาดีขึ้นอยากให้เขารวยขึ้นอยากให้คนมันเก่งขึ้น อย่ารวยอยู่คนเดียวดิแบ่งปันใช่ป่ะคือ มันไม่ได้มาแย่งหนทางทำมาหากินอะไรกับคุณเลยใช่ป่ะยิ่งทำงานบริษัทอะเซลล์เหมือนกันมันไม่ได้มาดู account ชนกันอยู่แล้วใช่ไหมต่างคนต่างดูไปดิแต่มันก็สามารถแบ่งปันกันได้นี่วิธีหรือว่า เคสที่ทำให้คนนั้นประสบความสำเร็จถูกป่ะหรือว่าเราอะทำอะไรสำเร็จแม้กระทั่งเรื่องล้มเหลวอะเราก็จะเตือนทุกคนเฮ้ยอย่าไปทำนะเรื่องอันนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องอะมึงทำตามนี้นะแล้วมัน work มันก็คือการแชร์กันปะ sharing แบ่งปันเสียสละสื่อสารอย่างเป็นมิตรนะครับแล้วก็เนี่ยเรื่องการสื่อสารก็อย่างที่5เลยก็คือ การที่ต้องระวังมากในเรื่องความขัดแย้งนั่นเองนะครับคือยิ่งสังคมไทยอ่ะมันไม่จำเป็นเลยที่มึงต้องมา self จัดมึงเก่งมึงแน่เงี้ย แล้วก็มีเรื่องไปซะหมดเนี่ยเพื่ออะไรวะ จริงๆผมว่าถ้าตัวคุณเองโดนปฏิบัติอ่ะคุณก็ไม่ชอบเหมือนกัน ไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องแบบมีประเด็นถ้าเกิดมีความขัดแย้งเกิดขึ้นให้รีบเคลียร์นะครับ ระวังเรื่องความอาวุโสด้วยอย่างเงี้ยถ้าเป็นผู้น้อยอ่ะยังไงก็ต้องขอโทษยิ่งเป็นผู้ใหญ่อ่ะขอโทษผู้น้อยเขาก็รับอยู่แล้วนะสังคมไทยๆอ่ะ มันก็มีข้อดีนะครับคือเรื่องแบบความเป็นพี่เป็นน้องอย่างเงี้ยไม่ผิดไม่ใช่เรื่องผิดนะครับอย่าเอาแต่ยึดในหลักแบบสไตล์อเมริกันอะไรต้องตัวกูต้องนู่นต้องนี่อย่างเงี้ยคือมันไม่จำเป็นนะครับแล้วมันทำให้มีแต่ความขัดแย้งนะยังไงเราเป็นสัตว์สังคมเนี่ยเราอยากจะเป็นผู้นำหัวหน้าคนเราต้องได้ใจคนนะครับต้องได้ใจคนแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกอะไอ้เรื่องเก่งเก่งเนี่ยมันต้องเก่งอันนี้มันอยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยอย่างที่6สุดท้ายเนี่ยคือคุณไม่เก่งจริงนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า คือ นายคุณอาจจะเห็นนะเนื้องานคุณเป็น top sales ก็จริงแต่ว่าคุณแทบไม่ได้ทำหาอะไรเลยความสัมพันธ์ connection ก็ต้องให้นายไปวิ่งให้เป็นได้แค่เด็กเปิดเอกสารอย่างเงี้ยหรือว่าฟลุกได้อยู่ account ดีๆแต่ว่าไอการ upsell การ cross sell อะไรก็ทำไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับคุณก็อาจจะงงไงเฮ้ยกูเป็น top sales แล้วตัวเลขก็ดีนี่หว่าสื่อสารก็ดีนี่หว่าแต่ลึกๆแล้วคุณไม่ได้เก่งจริงครับหมายความว่าไงถ้าเขาเอาคุณมาเป็นหัวหน้าคนเนี่ยชิบหายแล้วเพราะว่ามึงไม่สามารถโชว์การขายให้กับเด็กใหม่ๆหรือลูกน้องใต้สังกัดมากเลยอย่างนี้เนี่ยใครมาเป็นลูกน้องแม่งโชคร้ายอ่ะอย่างนั้นอย่าดีกว่าเอาคนอื่นดีกว่านะเพราะฉะนั้นไปถามตัวเองว่าเก่งจริงในฐานะเซลล์หรือเปล่านะครับเก่งจริงเนี่ยมันหมายความว่าถ้าลงไปเล่นเองอ่ะไปเตะบอลให้ดูอ่ะมึงเตะได้เปล่า มันเดี๋ยวนี้มันต้องอย่างเงี้ยเล่นดีทักษะหรือมึงเคยมีรางวัลอะไรการันตีไหมว่ามึงเจ๋งจริงนะครับถ้าไม่มีเนี่ยก็อย่าโปรดหลอกตัวเองนะครับว่ากูเก่งทำไมนายกูไม่เอาขึ้นนะครับก็คร่าวๆจะประมาณนี้ครับสำหรับสาเหตุที่เจ้านายคุณไม่ยอมดึงไม่ยอมรับให้คุณเป็นผู้จัดการหรือว่าเลื่อนตำแหน่งคุณสักทีนะครับถ้าฟังแล้วเนี่ยอันไหนที่โดนใจก็ไปปรับได้เลยนะผมว่าเราแค่รู้ตัวเองเนี่ยแหละพอเปิดใจแล้วก็ลองปรับเนี่ยผมว่าอนาคตคุณได้เป็นใหญ่เป็นโตแน่นอนครับก็พบกับคอนเทนต์ของผมได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ